รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดร.สุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ 0818807550
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทย พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ทางททบ 5 นะคะ คุณผู้ชมคะในฤดูฝนแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมจะเดินทางไปไหนก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยค่ะสำหรับในการของเราในวันนี้ก็ยังมีธรรมะดีๆ มีข้อคิดดีๆ ที่คุณผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้ มีสาระอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ
สนับสนุนรายการโดย Enmark Plaza และ Happy Land Center
ขอนอบน้อมจอมองค์มุนีนาถอภิวาทพระธรรมคำสั่งสอนกราบนมัสการพระสาวกชินวรชุลีกรบูชาครูอาจารย์ ขอโอกาสเจริญพรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสงบร่มเย็นความผาสุกทุกประการจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนทั้งหลาย โดยเฉพาะทางรายการวิถีธรรมวิถีไทยที่มาทำรายการให้ทางวัดศรีบุญเรืองก่อนอื่นนั้น ต้องขออนุโมทนาบุญขอบคุณขอบบุญสาธุชนญาติโยมในงานที่ผ่านมานั้นเมื่อวันที่3นั้นมีการประพฤติวัดปฏิบัติธรรม3วันด้วยกันนะทางวัดต้องขออนุโมทนาขอบคุณ ชีพราหมณ์ที่มาร่วม บุญบารมีสร้างเสริมบารมีให้แก่ตนเองหลังจากนั้นก็ได้ร่วมพิธีสวดพานยักษ์ใหญ่เพื่อเสริมสิริมงคล พิธีกรรมดีพิธีกรรมใหญ่เสริมบารมีเสริมโชคเสริมลาภเสริมอำนาจวาสนาให้แก่ตนเองในวันที่ 4 ที่ผ่านมาอย่างล้นหลามวัดศรีบุญเรืองตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการบูรณะปฏิสังขรณ์โดยเฉพาะภายในพระอุโบสถนั้นซึ่งทุกๆปีที่ผ่านมานั้นเมื่อถึงฤดูกาลน้ำหลากน้ำฝนมานั้นทางโบสถ์นั้นก็จะมีผลกระทบเป็นอย่างมากเพราะว่าโบสถ์นั้นอยู่ติดกับคลองแสนแสบเมื่อมีฝนตกขึ้นมานั้นน้ำก็จะท่วมทุกๆปีและก็ท่วมเยอะมากและทำให้เกิดความเสียหายสำหรับวัดศรีบุญเรืองนั้นตั้งอยู่ในแขวงหัวหมากเขตบางกะปิถนน รามคำแหง มาถึงรามคำแหงซอย107ก็เข้ามาเลยสัก100 เมตรก็จะถึงวัดเพราะว่าวัดนั้นติดอยู่กับคลองแสนแสบหรือถ้าเกิดผู้ที่เดินทางมาทางเรือก็จะลงเรือปุ๊บก็จะเห็นวัดทันทีเพราะว่าท่าเรือนั้นก็อยู่ติดกับเขตของวัดนะอันนี้ก็ขอเจริญพรสำหรับความศักดิ์สิทธิ์อันดับแรกเลยก็คือที่เลื่องลือมากนั้นก็คือหลวงปู่สุโขทัย มีอายุมากกว่า700ปีซึ่งทางกรมศิลปากรนั้น ได้มาขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุของวัดเป็นที่เรียบร้อยนอกจากนั้นยังมีองค์ท้าวเวสสุวรรณให้สาธุชนญาติโยมนั้นได้มากราบไหว้ได้มาสักการะขอลาภขอโชคขอพรขอบารมีจากองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถนะทั้งสององค์ซึ่งเป็นเทพผู้พิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนามาจนถึงบัดนี้ ท้ายสุดนี้อาตมาภาพจึงขอบอกบุญบอกกุศลมายังสาธุชนญาติโยมได้ร่วมตามกำลังศรัทธาในการเจรไนในการบูรณะปฏิสังขรณ์ในรอบพระอุโบสถหากคุณโยมนั้นจะร่วมอนุโมทนาก็แจ้งความประสงค์ได้อย่างสำนักงานของวัดศรีบุญเรืองหรือกองงานเลขานะสุดท้ายนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอำนาจแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สุโขทัยจงดลบันดาลให้สาธุชนญาติโยมนั้นจงมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพที่แข็งแรงพบกับจัตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการคืออายุวรรณะสุขภละธนสารสมบัติคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมดังที่คิดสำฤทธิ์ดังที่หมายจงทุกท่านทุกประการเทอญเจริญพร
สนับสนุนรายการโดย Nmark Plaza และ Happy Land Center
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนของดำของดีที่ภูพานแต่ตอนนี้ทำไมสีมันจางลงแล้วจ๊ะนะ <laughs> จะบอกให้สกลนคร
ไก่ดำภูพานสี่กำลังพัฒนาอยู่นะครับ เปิดมาต้อง
ว้าว
ดำอย่างพี่นี้มีดีตั้งหลายอย่าง น้องเอ๋ยน้องนางฟังพี่อา
เราจะทำให้พี่น้อง
สกลนคร
ไปร่วมงานปศุสัตว์พระราชทานที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครพบว่าวันนี้ของดำของดีของสกลนครสีเปลี่ยนไปแล้วมาฟังเหตุและผลของเขากันครับ
ปัจจุบันไก่ดำเรามีอยู่ทั้งหมด3สีนี่คือเป็นไก่ดำภูพาน1ขนสีดำรุ่นแรกเลยครับ original นะครับผมต่อไปเราจะพัฒนา เป็นไก่ดำภูพาน2ขนสีขาว แล้วก็ภูพาน3ขนสีเหลืองทอง ซึ่งจะแตกต่างกันเฉพาะสีขนอย่างเดียว แต่ข้างในน่ะไม่ว่าจะเป็นเนื้อกระดูกหนังดำทั้งหมดนะครับ
ดำทั้งหมด
ปสม.เปลี่ยนสีหมด
และ ในเนื้อหนังกระดูกดำเนี่ยมันมีสารอะไรนะที่มากกว่าไก่ทั่วไป
ไก่ดำภูพานเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติพิเศษคือมันจะมีสารเมลานิน pigment นะครับผมซึ่งสารตัวนี้น่ะ จะก่อให้เกิดประโยชน์เช่นต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับผมต่อต้านโรคมะเร็งต่อต้านนะครับผมต่อต้านโรคมะเร็งแล้วก็ เป็น anti-aging กินทานแล้วไม่แก่ประมาณนั้นนะครับผม
วันนั้นดีเลยเนี่ยนะ
ครับผม
สำหรับคนสูงวัย
ใช่ครับเป็นอาหารจัดว่าอยู่บำรุงสุขภาพได้เลยครับผมสำหรับผู้ป่วยนะครับ
นี่คืออีกหนึ่งของดีของสกลนครเมืองที่มากมนต์เสน่ห์ของประเทศไทยแม่นบ่
แม่นแล้ว
สรุปว่าทำสีให้ตรงตลาดนี่คือความสามารถของเขาครับ
ของดีของภูพานไม่มีวันจบสิ้นจาก1เป็น2เป็น3แล้วก็เป็น4แม่นบ่
ค่ะ
สกลนครเมืองนี้แน่นอนพี่น้องของฉัน เขาทำมาหากินทุกวัน บ้านเมืองและสุขสันต์คือบ้านฉันสกลนคร โอ้อะโอ้โอ้โอ้ ข่าวดีๆกับพี่คำรณทุกคนทราบแล้วว่าตลาดเป็นตัวกำหนดสีผู้ผลิตไปกำหนดคนซื้อบ่ได้เด้อ <laughs> สีบอกให้สกลนครบ้านเมืองและสุขสันต์คือบ้านฉันสกลนคร โอ้อะโอ้โอ้โอ้
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ 24 ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร 077-547-223 ถึง 6
ขอเจริญพรญาติโยม ที่นี่ วัดหนองบัวซุม ตำบล วังหลวงอำเภอฟ้อไร่จังหวัดหนองคาย ตอนนี้ได้มีการก่อสร้างพระอุโบสถ แล้วก็วันนี้เป็นวันหล่อพระประธาน ได้มีศรัทธาญาติโยมจากกรุงเทพมหานครได้มา ร่วมทำบุญ ร่วมกันทำบุญหล่อพระประธานในครั้งนี้ ก็มีมากหน้าหลายตา ทางกรุงเทพก็มีทางกาฬสินธุ์แล้วก็ ทางจังหวัดสกลนคร ได้ความอนุเคราะห์จาก หลวงพ่อ หลวงปู่แหวน ที่อยู่ อำเภอพังโคนซึ่งเป็นท่านเป็นเจ้า คณะอำเภอ ได้มาช่วยอนุเคราะห์สงเคราะห์พาญาติโยมทั้งหลายมาทำบุญทำกุศล ญาติโยมท่านไหนถ้ามีจิตศรัทธาก็ร่วมถวาย ทำบุญทำกุศลได้ ตอนนี้ก็หล่อได้ประมาณ นิดนึง ถ้าใครมีจิตศรัทธาร่วมถวายร่วมทำบุญก็ เชิญ ได้นะที่บ้านหนองบัวชุม วัดหนองบัวชุม จังหวัดหนองคาย หลังออกพรรษานี้ก็จะมีการ น่าจะเป็นการทอดกฐินหรือไม่ก็เป็นพระป่าสามัคคี ใครจะมาร่วมทำบุญทำกุศลในการสร้างพระอุโบสถ ในคราวครั้งนี้ก็ เจริญศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอยู่ใกล้อยู่ไกล ในบริเวณ จังหวัดหนองคายนี้ก็ดีหรือว่ากรุงเทพมหานครหรือต่างประเทศก็ดีถ้ามีจิตศรัทธาเลื่อมใส ร่วมกันสร้าง พระอุโบสถแล้วก็หล่อพระประธานให้เสร็จสิ้นในคราวครั้งนี้ เมื่อทำเสร็จสิ้นแล้วก็จะได้ ทำการมุงหลังคา ก็ใช้งบประมาณน่าจะเยอะอยู่ ถ้าใครมีจิตศรัทธาก็ร่วมทำบุญได้นะ แรงจิตศรัทธาที่ได้มาในคราวครั้งนี้ในการหล่อพระประธานก็มี พระอาจารย์มหาสกล ธรรมทโร ซึ่งเป็น พระมาจากกรุงเทพมหานครหรือวัดบวรนิเวศก็ได้ความอนุเคราะห์จากท่านแล้วก็พาญาติโยมจากกรุงเทพนั่นแหละมาช่วยทำช่วยสร้างบุญกุศลส่วนใดที่ญาติโยมได้ร่วมกันทำในวันนี้ก็ ขอให้รวมเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยให้ญาติโยมทั้งหลาย ที่มาร่วมทำบุญสร้างพระอุโบสถในคราวครั้งนี้หล่อพระประธานในคราวครั้งนี้ จงเป็นไปเพื่อ ความสุขความเจริญในชีวิตคิดสิ่งหนึ่งประการใด ถ้าเป็นไปได้ชอบประกอบไปด้วยธรรมนำตนออกจากทุกข์แล้ว ขอบุญกุศลส่วนนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการเทอญ
ขอเจริญพรญาติโยม ผู้มีจิตใจใสศรัทธาด้านพุทธศาสนา วันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่ ชาวบ้านหนองบัวชุมตำบลวังหลวงอำเภอฟ้าไร่ จังหวัดหนองคาย ได้ทำพิธีเททองหล่อ องค์พระประธานในอุโบสถ ที่อยู่ข้างหลังของอาตมาพระมหาเทียบอตุโล รองเจ้าคณะตำบลวังหลวง ได้มาดูแล ได้มาจัดการดูงานการก่อสร้างอุโบสถหลังนี้ ซึ่งสร้างมาตั้งแต่พ.ศ. 2561 สภาพก็อย่างที่เห็น ยังขาดจตุปัจจัยอีกมากมายในการเดินก่อสร้าง ฉะนั้น จึงประชาสัมพันธ์ถึงผู้มีศรัทธาญาติโยมเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญที่เห็นอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างอุโบสถหลังนี้ ก็ขอเจริญพรเพราะว่า เป็นหมู่บ้านเล็กๆในชนบทแห่งหนึ่งที่อยู่อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคาย ด้วยแรงกายแรงใจของชาวบ้านหนองชุมเป็นหมู่บ้านเล็กๆได้ก่อสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้เยาวชนรุ่นหลังคณะสงฆ์ได้ทำกิจกรรมลงสังฆกรรมในครั้งนี้ ตรงนี้ก็ยังรอศรัทธาญาติโยม ที่ใจบุญ มาร่วมเป็นเจ้าภาพในการก่อสร้าง ก็ขอฝาก คณะศรัทธาพี่น้อง ที่อยากจะสะสมบุญบารมีให้กับตัวเองให้กับครอบครัว ไว้ในชาตินี้เพื่อที่จะเป็นตบะเป็นพระปัจจัยหนุนส่งให้ชีวิตให้ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตอาตมาก็ขอฝาก คณะศรัทธาญาติโยมไว้เพียงแค่นี้ขอเจริญพร
ท่านผู้ชมเจ้าข่าววันนี้เด็ดข่าวมาอยู่กันที่เทศบาลตำบล วาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร มีเรื่องร้องเรียนมาจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรื่องราวของการว่าจ้างกับผู้จ้าง
กิจการร่วมค้าห้างหุ้นส่วนจำกัดกสิริวิศวะก่อสร้างครับ
กับ
กับเทศบาลวาริชภูมิครับ
เทศบาล เรื่องราวของการที่ว่าจ้าง
เรื่องยกเลิกสัญญาโดยไม่เป็นธรรมครับ
เราจะต้องเบิกจ่ายเงิน ภายในสิ้นกันยา นะครับ แล้ว เราทำหนังสือออกไปทางหน่วยงานทำหนังสือออกไปก็ไม่ได้รับการตอบสนองจากผู้รับจ้างคือไม่เข้างานเลย
1,500 เมตร1
ขยายผิว
กิโลครึ่ง
ครับซึ่งงานมันก็นิดเดียวเองแต่ว่ามันมาติดเรื่องเสาไฟก็เลยทำให้ระหว่างเทศบาลกับผู้รับจ้างก็ยื้อกันไปยื้อกันมา
แต่ว่า
งวดแรกเนี่ยเกี่ยวกับเสาไฟฟ้าเนี่ย เบิกจ่ายกันไปแล้วแต่ที่ผมยกเลิกสัญญามันเกี่ยวกับงวดงานที่2ซึ่งไม่เข้างานเลยต้องแยกให้ออกนะครับ
เดี๋ยวถามต่อเลยงวดสองลูกคุณเข้าไปทำงานหรือยัง
งวดสองเรื่องรายการคำนวณกับหนึ่งเรื่องค่าปรับเนี่ยค่าปรับมัน4 ล้านกว่าบาทแล้วเข้ามาทำงานเราจะเข้ามายังไงแล้วทีนี้งานเฟส2ซึ่งเป็นงานง่ายแล้วลงหินคุกแล้วก็ปูยางก็จบซึ่งการทำงานจริงๆก็ไม่เกิน20 วันมันหมดแล้วถ้าเข้ามาทำก็ผมโดน2ชั้น1ทำแล้วไม่ได้เงินสักบาทเดียว
เหตุที่ล่าช้าเนื่องจากเสาไฟฟ้ามันอยู่
มันอยู่ตรงนี้
ตรงนี้เลย
ที่เห็นเนี่ยเตรียมเฟส2แล้ว
แจ้งแล้วไม่มาทำ
ใช่ครับ
ทางนี้ก็ถ้าทำแล้วก็จะกลัวค่าปรับ
เงินค่าปรับมันเกินที่เราทำงานแล้วครับชั้นรองพื้นทางนี่เป็นงานยากที่ล่าช้าและมีอุปสรรคเราจบแล้วถ้าเราทำต่อทีนี้สัญญามันพัวพันมันค่าปรับมันละ20,000 กว่าบาท มันหมดไปเลยครับท่วม
ให้ทางกระทรวงการคลังกับทางศาลเป็นผู้วินิจฉัยครับ
ถ้าเราไม่ทำตามระเบียบที่ เรามีอยู่นะครับก็จะเป็นการละเว้นการปฏิบัติ
เพื่อที่ให้ทันกับงบประมาณของปี 2565 เรามาดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับถนนสายนี้ค่ะ คุณหารเป็นไง
คุณหารน่า
หารน่ารัก
รัก เชิญเที่ยวเชิญชิมเชิญช็อปในงานผลไม้ของเราไม่ว่าจะเป็นผลไม้เป็นโอท็อปเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร
ทุเรียนที่อร่อยมากท่านผู้ชมทานมาหลายที่ วันนี้ทั้งหมดที่ฉันกินไปประมาณ 40-50 โลแล้ว คนศรีสะเกษสิ่งที่พิเศษเรามีดิน
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟ แล้วก็มีผลผลิตมากมายก็คือ
ทุเรียนภูเขาไฟ
4-10 กรกฎาคมเชิญมากินทุเรียนภูเขาไฟที่อำเภอ
ขุนหาญ
จังหวัด
ศรีสะเกษมากินทุเรียนภูเขาไฟบ้านหนู อร่อย
3 อำเภอเท่านั้นที่เป็น ทุเรียน GI
ครับผม
ตั้งแต่
มีขุนหารกันทรลักษ์ศรีรัตนะ
อร่อยแล้วก็รสชาติดีกรอบนอก
นุ่มใน
ไหลกิน ละมุนลิ้น
ละมุนลิ้นและเรื่องกันอย่ามาทานกันให้ได้ทุเรียนภูเขาไฟไก่ฉีกไก่ฉีกโอ้ที่นี่คือทุเรียน
ภูเขาไฟ
เชิญชวนพี่น้องครับทุกท่านครับเรายินดีต้อนรับครับ
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ 24 ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร 077-547-223 ถึง 6
เจริญพรญาติโยมท่านผู้ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยวันนี้มาบันทึกเทปอยู่ที่วัดบ้านทุ่งเสรี เนื่องในโอกาสที่วัดจะได้มีฮานใหญ่ พุทธาภิเษกหรือว่า สมโภชศาลหรือว่าวิหารพระศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวจะพูดให้โยมฟังในตอนหนึ่งว่าวัดบ้านทุ่งเสรีได้เกิดขึ้นเมื่อปี 2516 อาตมาภาพมาสร้างวัดร้าง ในปีนั้น ก็อยากจะไปเรียนต่อที่ประเทศอินเดีย พอดีลาออกจากหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแล้วก็ไม่ได้ไป ก็เลยกำนันจำปาการจนวาดกำนันวัดบึงทองหลางก็พามาดูวัดร้างแห่งนี้ เมื่อมาดูแล้วก็ด้วยความจำเป็นว่าเมื่อเราลาออกจากหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแล้วจะกลับไปก็ ไม่สบายใจ ก็เลยตัดสินใจสร้างวัดร้างแห่งนี้ซึ่งร้างมา60 ปี เมื่อก่อนพระองค์เจ้าหญิงแม้นเขียนตอนประวัติเขาเขียนว่าพระองค์เจ้าหญิงแม้นเขียนทรงเป็นผู้สละพระราชทรัพย์ ให้แก่วัดนี้โดยให้พระ5 รูป พระก็อยู่ได้สุขสบายพระองค์เจ้าหญิงแม้นเขียนสิ้นพระชน พระก็ อยู่ไม่ได้ไม่มีคนทำบุญเพราะถิ่นนี้เป็นถิ่นของอิสลาม เพราะว่าแขกเป็นเจ้าของพื้นที่ พออาตมามาอยู่ก็เข้าใจกับแขกได้ว่าศาสนาทุกคนก็รัก ฉะนั้นเราต้องช่วยกันศาสนาใครศาสนามันช่วยกันจรรโลงให้มันเจริญรุ่งเรืองให้ได้มาก็เริ่มสร้างวัดบ้านทุ่งเสรี เมื่อปี 16สร้างสำเร็จแล้วก็ได้เป็นเจ้าวาดเมื่อปี 2528 จนกระทั่งบัดนี้ วัดก็เจริญไปเรื่อยๆและในขณะเดียวกันเราก็ไปสร้างวัด ที่ภาคใต้ สร้างวัด2 วัด วัดหนึ่งก็วัดควนยูงสร้างอุโบสถกับสร้างโรงเรียนประชาบาล วัดที่สองก็ซื้อที่ดินเองที่เขาโพ อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบและก็สร้างที่ปฏิบัติธรรม2 แห่งแห่งหนึ่งก็อยู่ริมทะเลบางสะพานน้อย สะพานท่าเรือไปเกาะทะลุ แล้วก็ย้ายจากริมทะเลบางสะพานมาสร้างที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีบัดนี้ใกล้สำเร็จแล้วเพื่อที่จะให้ญาติโยมทั้งหลายได้ไปอยู่ปฏิบัติธรรมโดยไม่คิดค่าอะไรทุกอย่างให้อยู่ฟรีกินฟรีสอนธรรมะให้ฟรีโยมก็สงสัยว่าเอาเงินมาจากไหนบอกว่าเราเอาจากคนที่เขาศรัทธาที่เขาช่วยเหลือคนที่เขาไม่มีให้เขาได้มีที่ปฏิบัติธรรมโดยไม่ต้องไปเดือดร้อนเรื่องการกินการอยู่ที่พักเนี่ยก็สร้างใกล้สำเร็จแล้ว และวัดบ้านทุ่งเสรีที่อยู่เนี่ยก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆ เพราะว่าวัดจำเป็นจะต้องปรับปรุงทุกอย่างให้ญาติโยมผู้มาใช้บริการได้รับความสะดวก ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย วันที่ 29 ขอเชิญมาหาน เจริญพระพุทธมนต์หรือพุทธาภิเษกสมโภชวิหารศักดิ์สิทธิ์ที่บรรจุด้วยพระศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศพอโยมจะไปต่างจังหวัดเนี่ยก็มาที่นี่อย่างเดียวก็เจอหมดแล้ว หลวงพ่อพุทธชินราชพิษณุโลกหลวงพ่อพุทธสิงห์นครศรีธรรมราชหลวงพ่อวัดไร่ขิงอะไรมาอยู่รวมกันที่นี่หมดเลยหรือว่าโยมมีเวลาไปก็เชิญไปทัศนศึกษาหรือไปไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลเนี่ยฉะนั้นเพื่อเป็นสิริมงคลแก่คนที่มากราบไหว้บูชาเปลี่ยนชาปนสถานเป็นวิหารพระศักดิ์สิทธิ์ก็สร้างเพิ่มขึ้นมาสองข้าง แล้วข้างหลังเป็นสามด้านแล้วก็เปลี่ยนเทพพนมมาเป็นพระพุทธเจ้าก็กลายเป็นชาปนสถานเชื่อมเป็นวิหารพระศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเรียกว่าสิ่งที่เป็นมงคล เราก็นำเสนอโยมสิ่งที่เป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้เราก็นำเสนอทุกวัน เพื่อที่รักษานโยบายที่พระพุทธเจ้าว่าสัพพทานังธรรมทานังสินติให้ธรรมะความถูกต้องแก่สังคมทำให้สังคมดีขึ้นอันนี้เป็นเป้าหมายนะสำหรับวันนี้ รายการวิถีธรรมวิถีไทยก็หมดเวลาลงขอจบลงด้วยเวลาขอความสุขความเจริญ จงมีแก่ญาติโยมท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่วนหน้ากันเจริญพร
สำหรับช่วงเมืองไทยน่ารู้วันนี้นะคะ เรานำในเรื่องของกิจกรรมที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดโครงการนำมาฝากกับคุณผู้ชมค่ะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดทำโครงการ Soft Power Tourism Booster Shot เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรม Soft Power ของไทย ให้กลายเป็นสินค้าทางการส่งออกที่สามารถเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ และกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศ กระจายไปยัง 5 ภูมิภาค และมุ่งสู่การท่องเที่ยวเชิงคุณภาพอย่างยั่งยืน โดยนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดเผยถึงกิจกรรมส่งเสริมการตลาด 5F นำเสนอโปรโมชั่นและมอบส่วนลดพิเศษสำหรับใช้บริการโรงแรมที่พักร้านอาหาร และแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ร่วมกับผู้ประกอบการทั่วไทยในชื่อแคมเปญ Power Deals ที่รวบรวมสิทธิพิเศษและโปรโมชั่นมากมาย จากสถานประกอบการทั่วประเทศกว่า 450 ราย เพียงกดรับสิทธิพิเศษบนเว็บไซต์ หรือสแกน QR Code ที่หน้าสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการทั่วประเทศ สามารถสะสมคะแนนจากการกดรับสิทธิส่วนลดและโปรโมชั่น เพื่อรับของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 1.5 ล้านบาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2566 ยิ่งรับสิทธิส่วนลดมาก ยิ่งมีสิทธิ์รับรางวัลมาก ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ tourismthailand.org/thailandsoftpower ช่วงฤดูฝนที่หลายคนรอคอยความงดงามของธรรมชาติ อุทยานแห่งชาติปางสีดาจังหวัดสระแก้ว ชวนชมความงดงามของผืนป่า และร่วมกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงนิเวศ โดยเฉพาะการชมผีเสื้อที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองผีเสื้อแห่งผืนป่าตะวันออก ซึ่งจะมีผีเสื้อมากกว่า 500 สายพันธุ์โผบินมารวมกันให้ชมในช่วงฤดูฝน จนกลายเป็นเทศกาลประจำปีของจังหวัดสระแก้ว โดยช่วงเวลาที่เหมาะแก่การดูผีเสื้อมากที่สุด คือเวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาและ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาพร้อมกันนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่รองรับนักท่องเที่ยวได้เดินทางมาเยือนสระแก้ว ทั้งตลาด Butterfly Night Market รวมสินค้าของดีชุมชน การประกวดภาพถ่ายผีเสื้อ การแข่งขันเดินวิ่งศึกษาเส้นทางธรรมชาติ ในวันที่ 29 กรกฎาคมนี้ ซึ่งสามารถชมผีเสื้อได้ตลอดหน้าฝนจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้
อุทยานปางสีดาของเราซึ่งมีเอกลักษณ์ที่สำคัญในประเทศไทยคือเป็นอุทยานที่มีผีเสื้อมากที่สุดนะครับใน ประเทศไทยของเรานะครับ จังหวัดสระแก้วไม่ได้ไกล ท่านจะไปเช้าเย็นกลับไปร่วมกิจกรรมผีเสื้อปางสีดานะครับ หรือจะไปแบบพักค้างนะครับในกิจกรรมอื่นๆ ในสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆนะครับ เราก็มีหลากหลายรองรับทุกความต้องการของนักท่องเที่ยวได้ครับ
ครั้งนี้จะเป็นโอกาสดีที่ทางจังหวัดสระแก้วเนี่ยจะได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ค้นหาแสวงหาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆที่เป็น unseen 1 ใน 5 ของภูมิภาคคือจังหวัดสระแก้ว คือที่ถ้ำเขาน้ำพระศิวะนะครับหาประสบการณ์ด้านการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นสายกินสายมูนะครับสายธรรมชาติต่างๆ ก็คิดว่าจะเพิ่มมูลค่าให้กับสระแก้วนะครับเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นครับ
เจอกันอีกสักทีจะดีไหม ไปกันอีกสักทีก็ดีนะ มีเพียงหาดทรายสายลมสองเรา อยู่กันยันเช้าไม่เช้ามันไม่ถึง ร้องเพลงจีบกันเหมือนตอนปีหนึ่ง ให้มันซึ้งสุดๆ ให้มันซึ้งสุดๆ หัวใจ ไปเที่ยวกันอีกสักทีก็ดีนะ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
ซิซ่ากรุ๊ปหนึ่งในผู้นำด้านการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน สร้างปรากฏการณ์ World Class Wellness ในโครงการ Wyndham Grand ในหานบีชภูเก็ต พร้อมเปิดให้บริการเต็มรูปแบบแล้ว นอกจากห้องพักที่รองรับนักท่องเที่ยวมากกว่า 350 ห้อง ยังชูบริการเด่น Plenary Wellness ศูนย์สุขภาพและความงาม เพื่อเติมเต็มความสมบูรณ์แบบแบบองค์รวม มุ่งมั่นให้เป็น Medical Wellness Resort ระดับ High-End ที่ครบครันด้วยบริการด้านสุขภาพและความงาม
เทรนด์มันมาตลาดมันมา ลูกค้ากลุ่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นลูกค้าที่มาท่องเที่ยวโดยปกติ เขามาใช้ Facility นี้ แล้วต่อไปก็จะเป็นลูกค้าประจำหรือลูกค้าถาวรกับเราก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือลูกค้าทางด้าน medical อยากจะมาทำการใช้บริการทางการแพทย์ที่เมืองไทยอยู่แล้วนะครับพอเราเอาทุกอย่างมารวมกันอยู่ที่เดียวเนี่ยนี่คือประโยชน์ที่เขาจะได้รับ เพราะฉะนั้นเรามองว่าธุรกิจนี้มันจะเป็นธุรกิจที่จะเติบโตในอนาคตครับผม
ด้วยจุดเด่นความสวยงามของชายหาดริมทะเลหาดในหานและการบริการที่ครบครัน จะสามารถผลักดันให้เมืองภูเก็ตและประเทศไทย เป็นจุดหมายปลายทางและศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการแพทย์ของภูมิภาคอาเซียน เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมา นายบุญสงค์ ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม มอบหมายให้นางมารศรีใจรังสี รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานคร และจังหวัดสมุทรปราการสาขาบางพลี ร่วมเดินทางไปเยี่ยมผู้ประกันตนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์สะพานข้ามแยกอ่อนนุชลาดกระบังทรุดตัวถล่ม โดยสำนักงานประกันสังคมพร้อมให้ความช่วยเหลือลูกจ้าง ผู้ประกันตนที่ได้รับบาดเจ็บและทายาทผู้เสียชีวิตให้ได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายอย่างเร่งด่วน
เราก็ดูแลทั้งหมดจากกองทุนเงินทดแทนและก็กองทุนประกันสังคมที่เป็นค่ารักษาพยาบาลที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลก็ดูแลครอบคลุมทั้งหมดนะคะทั้งค่ารักษาพยาบาลและก็มีเงินทดแทนกรณีหยุดงานนะคะในส่วนของที่เสียชีวิตทั้งสองคนท่านประกันสังคมจังหวัดทั้งสองท่านดูแลให้คำแนะนำเพื่อทายาทจะได้ยื่นขอรับเงินโดยเร็วนะคะ
หนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้ให้ข้อมูลว่าแม้จะยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็อุ่นใจที่ได้รับการช่วยเหลือทั้งการรักษาและเงินชดเชยเยียวยาขอบคุณสำนักงานประกันสังคมที่เร่งให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที สเตฟาน ถสิทธิ์ สินคณาวิวัฒน์นักแสดงหนุ่มที่ผันตัวเป็นยูทูบเบอร์สายคอลูกหนังที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นในด้านการวิเคราะห์ผลลูกหนังหลังเกมถ่ายทอดสดถูกใจคอบอลมีผู้ติดตามทุกช่องทางรวมมากกว่า 1 ล้าน followers จับมือเพื่อนซี้ภูมิโสรสนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงแห่งวงการอีเวนต์เมืองไทยลุยธุรกิจท่องเที่ยวดูบอลกินเที่ยวช็อปแบบ insight ภายใต้ชื่อ Anti Hero Tour กับคอนเซปต์เที่ยวด้วยกันมันกว่าเยอะประเดิมทริปแรกกับศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ที่สนามโอลด์ทราฟฟอร์ด 28 ตุลาคมนี้
ท่านผู้ชมที่ใครชอบฟุตบอลนะครับยังไงผมเชื่อว่าต้องมากับเรา แต่ไม่ใช่แค่คนรักฟุตบอลนะครับ คนที่ชอบเที่ยวอยากกินอะไรอร่อยๆผมบอกเลยว่าต้องมากับเราจริงๆเพราะพวกผมเนี่ยชอบ
เต็มที่เต็มที่ทำด้วย passion ครับ
ใช่
ไปกินไปเที่ยวกับเราท่าทางจะสนุกมาก ๆ ครับ ก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์นะครับ หรือว่า add ไลน์มาได้เลยครับ Anti Hero Tours นะครับ มี F ด้วยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดในนั้นทั้งหมด
ท่านผู้ชมไว้วางใจเราเชื่อผมนะครับ ยังไงเราต้องไปด้วยกันให้สนุก
แน่นอน
ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่ โทร 088-190-8889
คุณผู้ชมคะ การที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นสุข นอกจากจะมีการถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแล้วนะคะ ในเรื่องของสุขภาพจิต สุขภาพกาย เราก็ต้องมาพร้อมๆกันค่ะ เรื่องของสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ อย่าลืมดูแลตัวเองและบุคคลที่เรารักด้วยนะคะ วันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ติดตามกันได้ใหม่ทุกเช้าวันเสาร์ทางททบ 5 ในรายการวิถีธรรมวิถีไทย สวัสดีค่ะ